ครับ นี่ครับเจอมารจูล่งเป่าไป3ครับโอ้โหตอนนี้สถานการณ์อะไรค่าถึก สวัสดีครับมี Luckybear นะครับเติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับรับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับสามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ แล้วนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับแล้วก็ทาง LINE อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย8ปีไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Super 3ก๊ก Awakening นะครับขอกินลูกอมแป๊บนึงครับคอแห้งยามเช้าเลยตอนนี้ เดี๋ยววันนี้มีงานเกมอีกโซโล่ <laughs> วันนี้จะมารีวิว มารจูล่งนะครับแล้วนี่คำถามคนถามเยอะว่าควรทำ1ดาวไหมควรปั้น10ดาวไหม อันนี้อ้างอิงจากเซฟนอกนะเซฟนอกเขาก็ยังใช้มารจูล่งอยู่เลยนะครับจริงๆแล้ว1ดาวมันก็เก่งมากนะแต่คือ พวกตัวธรรมดามันจะทำดาวง่ายกว่าแค่นั้นเองครับตัวธรรมดามันทำ10ดาวง่ายพวกจกวีงออย่างเงี้ย แต่มารจูล่งมันจะมีปัญหาอย่างเดียวคือมันจะต้องเปิดหาตัวซ้ำให้ได้แต่มันจะมีแจก2ตัวเห็นไหมครับ ตัวแรกได้ด่าน118หรือ120ว่ามีลืมแล้วขอไป120 125นี่แหละ ว้าว5ป้าย แล้วก็ในส่วน150เห็นไหมครับจะได้อีกตัวหนึ่งเท่ากับว่าเราจะได้มาจูล่งฟรีๆเลยคือ2ตัว เดี๋ยวหมีขออนุญาตพาไปดูวิธีการทำนะครับสำหรับคนจะทำนะแต่คืออันนี้มันไม่ต้องเถียงอยู่แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสามารถปั้นมารจูล่งได้1ดาว2ดาว3เอาจริงๆนะมารกับเทพอะ1ดาวเนี่ย ถ้าเกิดให้เทียบกับจกวีงอใช่ไหมก็ประมาณ2เกือบๆน่าจะ3ดาวถ้าให้เทียบกันอะ ความเก่งอะ มารกับเทพประมาณ1ดาวก็เก่งประมาณงอจกวีประมาณ3ดาวประมาณนี้นะอันนี้คือเปรียบเทียบให้ฟังนะครับ แต่คือมันทำยากกว่าเยอะเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปดูครับสำหรับการอัพดาวแรกนะครับ การอัพดาวแรกคือเราต้องมีตัวซ้ำของเขา1ตัวแน่นอนว่าเราผ่านด่านเราจะได้2ตัวอยู่แล้วถูกไหม ต่อไปคือตัวที่2เราต้องหามารเบ้งเฮกนะครับซึ่งเราสามารถอัพ4ดาวขึ้นมาได้ ต่อไปปัญหาเนี่ยแหละคือการหามาร5ดาว3ตัวอันนี้แหละยากครับมันต้องเติม แต่ถ้าไม่เติมได้ไหมก็ได้แต่ต้องใช้เวลามากนะครับใช้คำว่าใช้เวลามากมากกว่าพวกโจกุยงอเยอะอะ เดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปให้ดูแล้วกันนะครับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆคิดว่า จะทำเนี่ยต้องซื้อแพ็คไหนอะไรไงบ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูมารก่อนเห็นไหมตัวคีย์หลักอันดับแรกคือเราต้องทำมารเบคเทคเนี่ยให้5ดาวก่อนเห็นไหมครับ เราก็ต้องเอามารพวกนี้มากินเห็นไหมมันก็ต้องใช้ทรัพยากรนะครับ เนี่ยอันนี้หมีกดทำได้แล้วเห็นไหม ก็จะกลายเป็น5ดาว1ตัว ต่อไปก็คือเราก็ต้องไปหา5ดาวมาอีกเท่าไหร่ครับ3ตัวเห็นไหม จะเป็นเบ้งเฮกก็ได้เพราะว่าอันนี้เขาไม่จำกัดครับขอแค่เป็นมารแต่ต้อง5ดาว3ตัวแค่นี้ครับจบเลยในการทำ1ดาวแต่หมีจะบอกว่า2ดาว3ดาว4ดาว5ดาว6ดาว มากกว่านี้เยอะนะเพราะว่านี่แค่1ดาว นี่แค่1ดาวนะครับ ต่อไปถ้าเกิดจะทำมารจูล่งแบบเมฟๆแล้วเปิดตัวของเขาใช่ไหมไม่แนะนำให้เปิดตู้ธรรมดานะครับเพราะตู้ธรรมดาออกยากมากเนี่ยตู้ธรรมดาคือตู้เนี้ย โอ้มีทองไม่พออยากเปิดว่ะ เห็นป้ายแล้วมันอยาก เพราะฉะนั้นแล้วการที่เพื่อนๆจะซื้อเนี่ยครับมาเปิดของเขาโดยตรงเลยแนะนำให้ซื้อป้ายปาดครับ ป้ายปาดเปิดตรงไหนเปิดเทพมาตรงนี้เลยครับจะมีโอกาสออกทั้งลิโป้แล้วก็จูกัดเหลียงแล้วก็ มันมีกฎเปลี่ยนแม่ทัพนะครับมันมีกฎเปลี่ยนของเทพมาไม่มีป่าวะเนี่ยมีไม่แน่ใจเหมือนกันวะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ากดเปลี่ยนแม่ทัพแล้วมันจะมีมารกับเทพด้วยอันนี้อ๋อไม่มีชัวร์เห็นนะมันกำหนดไว้แล้วว่าวุยจกงอก็โชคดีครับ บอกแล้วมันต้องเติม แล้วก็เปิดไปก็จะอย่างที่หมีบอกก็จะมีโอกาสออกมารจู่โล่งมารเทพออกจากตู้นี้หมดเลยครับ ก็ถ้าเกิดสมมติเพื่อนๆที่กะว่าจะเล่นมารเทพแบบ10ดาวไปเลยหรือจริงๆ3ดาวทั้งปาร์ตี้ก็โหดมากแล้วหมีมีรีวิว2ดาว3ดาวทั้งปาร์ตี้มารกับเทพผสมกันลองไปดูคลิปตอนโค้ด beta ได้ครับหมีมี test มารจู่โล่งด้วย มารจู่โล่ง2หรือ3ดาวไม่รู้จำไม่ได้แต่แทงแรงมาก ไอตัว0ดาวเทียบไม่ติดเลยพออัพ1ดาวไปเก่งมากแทงที <laughs> ดอกนึง 30,000 50,000 อะรัวๆ อันนี้ก็สำหรับช่องทางคนที่อยากจะเปิดมารจูล่งนะครับแล้วก็หาเศษวัตถุดิบไว้กิน4ดาว5ดาวนะครับ ต่อไปเป็นส่วนการซื้อนะครับจำกัดเวลาพวกนี้อย่างเจ้าแพ็คขุนพล5ดาวพวกนี้เห็นปะมีเทพกลับมาคือตัวเทพมารพวกนี้มันไม่เก่งครับมันเอาไว้กิน ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นนะซื้อก็ได้มารเบคเฮกเลยเห็นไหมครับเอาไว้ให้จูล่งกินได้แล้วเพื่อนๆก็ต้องไปหามารอีก3ตัว5ดาว อันนี้มันเป็นโจ๊กงอวุยตัวธรรมดาครับ อันนี้ก็ไม่เหมาะเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆจะซื้อก็สามารถจัดได้เห็นไหมมันมีป้ายปาดขาย678เนี่ยเห็นไหมครับ 1,800 บาท20ป้าย 3,200ราคาเอาเรื่องอยู่นะ ต่อไปนะครับนี่เลย แพ็คพิเศษรายเดือนนะครับจะมีในส่วนการขายป้ายปาดอยู่เห็นไหม1,820 ป้าย 3,740 ป้าย 3,740 ป้ายตอนโค้ดเบต้าหมีก็มาซื้อตรงนี้แหละครับดึงรัวๆเลยแล้วก็ไปเปิดรูดเอาอันนี้อยู่ที่ดวง แต่ว่าหมีมาลิโป้ออกเยอะนะมารจูล่งออก2ตัวมั้ง มันทำดาวยากจริงบอกอันนี้บอกเลยนะใครจะเล่นเทพมาร อันนี้หมีแนะนำเฉยๆว่าถ้าเกิดจะเล่นเทพมารนะครับแบบยกงบประมาณแค่ประมาณ 30,000 บาทนะเอามารจูล่งตัวเดียวพอแล้ว เอามารจูล่งตัวเดียวอัดไปเลยครับจริงๆ3ดาวแม่ง OP โคตรๆแล้วถ้า5ดาว10ดาวได้จบเลย พยายามทำตัวหนึ่งแต่คืออย่างที่บอกว่ามารกับเทพอย่างต่ำต้อง1ดาวนะถ้าเกิดไม่1ดาวไม่เก่งนะครับเดี๋ยวหมีจะไป test มารจูล่ง0ดาวให้ดูด้วย เพื่อนๆก็ไล่หาเลยครับแพ็คที่มีป้ายป่าซื้อมันให้หมดเลยอะไรก็แล้วแต่ที่มีป้ายป่านะครับโค้ด beta แจกประมาณ100,000แจก100,000ลองตอนที่มีลองก็ได้อยู่ประมาณ 2-3 ดาว <laughs> แต่ว่าไอ้เรื่องความ OP นี่แน่นอนยืนหนึ่งแน่นอนครับยืนหนึ่งแน่นอนนะอันนี้ไม่ต้องถามเลยเก่งแน่นอนโคตรๆเพราะว่าที่หมีใช้อยู่ก็อย่างที่บอกครับ OP ฝุดๆเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปทดลองนะครับเดี๋ยวขออ่าน skill มารจูล่งก่อนครับเผื่อใครจะแต่จริงๆ0ดาวก็เก่งนะแต่คือเป็นไปได้ควรทำ1ดาว1ดาวก็จะ standard status พอๆกับตัวธรรมดา3ดาวประมาณนี้นะ เรามาดูในส่วน skill นะครับคุ้มครองกองทัพได้รับโล่เท่ากับ HP ของตัวเอง 20% นะครับปกป้องฝ่ายตนที่มีพลังโจมตีสูงสุดและแบ่งรับ damage ก็คือเป็นตัวแชร์ damage ด้วยนะครับ ต่อเนื่องทั้งหมดคือ4รอบเลยของ พร้อมทำให้ฝ่ายตนติดสถานะพิทักษ์หาญกล้าด้วยนะครับ พิทักษ์หาญกล้าคือเพิ่มพลังโจมตี 20% เลยอันนี้ดีมากเลยล้างสถานะไม่ได้ด้วยทุกคนได้ buff โจมตีหมดโคตรดี คือหมีเอามาจูล่งไป buff ให้เตียวเลี้ยวเตียวเลี้ยวหมีตีดีเป็นแสนเลยอะโหดมากนะ มังกรดำเพิ่ม HP 30% ประมาณป้องกัน 10% นะครับ จูล่งมันชอบพูดรู้สึกดี ครับพี่ ทวนมา7พิฆาตเป็น ulti ของเขานะครับโจมตีฝ่ายตู้สุ่มตั้งแต่3-7 ครั้งแต่ละครั้งจะสุ่มเป้าหมายทำ damage กายภาพ70ของพลังโจมตีก็คืออย่างที่บอกคือถ้าเกิดตัวเขาอัดมาหนักๆเนี่ยตีที่7ทีแรงมาก แล้วเวลาตีมันคิดเป็น damage จริงแล้วก็ขีดจำกัดของ HP มารจูล่งก็คือตัวจูล่งเนี่ย HP เยอะๆเลยครับยิ่ง HP เยอะยิ่งตีแรงแล้วก็ถึกด้วยนะ damage จริงต่อครั้งไม่เกิน 100% ของพลังโจมตีมารจูล่งการโจมตีแต่ละช่วงทำให้ damage ที่เป้าหมายโดนเพิ่มขึ้น 5% ก็คือยิ่งโดนตีหนึ่งก็เพิ่ม เป้าหมายจะโดนโจมตีแรงขึ้นนะครับ สามารถซ้อนทับทั้งหมด3ครั้ง มังกรแห่งพงเขาแปลผิดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> พงขอพรอะไรสักอย่างเนี่ย มาจูล่งโจมตีทั่วไปพร้อมกับ HP ของตัวเองเห็นปะมาจูล่งมันคือไม่ต้องอะไรเลยครับใส่แต่ของ HP เลยเน้น HP หนักๆอะไรก็แล้วแต่คือ HP ให้หมดเลยแค่นี้ก็คือโหดมากแล้ว เป็นแทงที่ ไม่ขนาดมารต่างโต๊ะ แต่คือถึกมากแล้วก็มีในส่วนการ buff damage ให้ปาร์ตี้แล้วก็ตัวเขาตีแรงมากนะ ส่วนใหญ่แท้งมันจะไม่มี damage ไอตัวนี้ไม่ใช่นะตัวนี้ damage แรงนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตไป test หอแล้วกันนะแต่หมีไม่ค่อยมีเวลากดเลยหมีทำ ตอนนี้16เกมแล้วรวมนี้แล้วเดี๋ยววันนี้มีเปิด Solo Leveling ไออะไรอีกโอ้โห จับขมับเลยวันนี้กู ปาร์ตี้ที่หมีมาลองนะครับก็หมีก็จะเอามาตัว sup สักตัวหนึ่งเพราะว่ามาจูล่งมาอยู่ข้างหน้าเลยก็ได้แต่มาจูล่งนี่คือของต้องแน่นหน่อยนะเพราะว่าเราศูนย์ดาว ถ้าเกิดดาวเยอะๆไปอยู่ข้างหน้านะครับแต่ถ้าเกิดศูนย์ดาวต้องระวังนิดนึงนะเพราะว่าศูนย์ดาว status มันน้อยนะครับ การที่หมีใส่แบบนี้มันก็จะได้ส่วน status ของ V2 จก2เห็นไหมแล้วก็มาร1คือต้องบอกว่ามารกับเทพเนี่ย status เวลาใส่เนี่ยคิดแค่ตัวเดียวแต่ถ้าเกิดเป็นในส่วนจกวุยงอจะต้องใส่อย่างต่ำ2ตัวได้ status นะครับถ้าใส่ตัวเดียวไม่ได้ status นะ แล้วเป็นห่อก็นี่เลยเผาไป ลุยครับ นี่เตียวเลี้ยวโผล่มาแทงไป60,000นี่ครับเห็นไหมมารจูล่งจะ buff เกาะให้แล้วก็ buff โจมตีให้กับตัว damage ฝั่งเรานะครับเดี๋ยวเตียวเลี้ยวตาน่าจะตีแรง โอ้โหเตียวเลี้ยวเขาก็เอาอะ นี่ครับเจอเตียวเลี้ยวไปก่อนเลย60,000นี่จูล่งขอปาดนี่ครับจุ๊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 บนี่ดอกละหมื่นดอกละหมื่น7ดอกแต่คืออย่างที่บอกว่านี้มันศูนย์ดาว status มันไม่เยอะครับถ้าเกิดเพื่อนๆอยากให้มาจูล่งเก่งควรจะทำดาวอย่างน้อย1ดาวถึงเล่น คือที่มี test ตอน3ดาวอ่ะเพื่อนๆไปดูคลิปโค้ด beta ก็ได้มันแทงที50,000 50,000 50,000 7ดอกอ่ะตายทั้งปาร์ตี้อ่ะ เห็นป่ะแต่ถ้าเพื่อนๆสังเกตดูมาจูล่งจะถึกมากครับแล้วก็ด้วยที่ว่าถ้าเกิดมาคู่กับจูล่งใช่ไหมจูล่งตัวธรรมดามันจะชอบส่วนตีอยู่แล้วแล้วก็ตีดูดเลือดนะครับทำให้ยืนนานมากโหดูเตียวเร็วกูแทง70,000อ่ะรู้เรื่องเลยพอได้ buff ที
แม่ทัพศัตรูวิ่งหนี
ชิวนี่โอ้โหจูล่งธรรมดาก็ยังโหดแต่คืออย่างที่บอกว่าตัวจูล่งธรรมดามันจะทำดาวง่ายกว่าคนก็เลยนิยมมากกว่าแค่นั้นเองครับโหปลาหก70,000จูล่งธรรมดาโอ้โหเนี่ยมัน stack buff โจมตีไปแล้วมันจะแรงมากครับเนี่ยไอ้มารจูล่งอ่ะกี้แทง15,000รัวๆเลยอ่ะปุ๊บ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  ไปอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกันนะครับมารีวิวให้ดูอ้าวอันนั้นพ่อนี่อ่ะบิลิโป้โดนไป90,000เตียวเลี้ยวตีไป นี่ครับลิโป้ไปก่อนเลยเทพสงครามไปสวรรค์ยังไม่สมัครอ้าวเฮ้ยมันชุบชีวิตเหรอโอ้โห จีเจินชอบชุบชีวิตนะครับ นี่ครับเจอมารจูล่งเป่าไป3ครับโอ้โหตอนนี้สถานการณ์อะไรค่าถึกแต่ค่าศูนย์ดาวอยู่เลยไม่ค่อยเก่งเบาๆมือหน่อยเพื่อน นี่ครับเตียวเลี้ยวไม่พูดคุยครับเตียวเลี้ยวแทงอย่างเดียวครับ70,000เข้าไป ถ้าศูนย์ดาวมีใช้คำว่าถ้าศูนย์ดาวก็ใช้คำว่าเก่งแต่ถ้า1ดาวเข้าไปโคตรเก่งตั้งแต่1ดาว2ดาว3ดาวเก่งมากครับแต่คืออย่างที่บอกต้องอัดต้องมีพลังการเติมนะ ถ้าไม่มีพลังการเติมก็หยุดอยู่แค่ศูนย์ดาวตัวจูล่งธรรมดาจะเก่งกว่าเพราะว่าไปต่อได้ถูกไหมครับ นี่ผมก็70,000เหมือนกันนะโธ่ไม่สักชั้นแล้วกันเริ่มสนุกแล้ว นี่ครับเตียวเลี้ยวโอ้ยเตียวเลี้ยวไม่คิดนี่โอ้โหมอง บัฟโจมตีให้เพื่อนๆครับ นี่ครับจูล่งตีสวนครับโอ้โห damage จูล่งตอนนี้อันดับ1เลยนะครับ 89,000 นะเพราะว่าอย่างที่บอก ตัวจูล่งธรรมดามันมีโอกาสเคาน์เตอร์ครับ เตียวเลี้ยวขอที่1เลยครับเจอ ultimate น้ำแข็งเข้าไปแถวหน้านี่เรียกนี่ครับเจอจูล่งเป่าไป1ครับผม อยู่ซะหน่อย แต่จริงใต้เกียวจะฮิวดีกว่าเยอะเลยนะของง้ออ่ะแต่มันทำยากเลย มีบาเรียด้วยของใต้เกียวอ่ะนี่ครับ โอ้โหแทงไม่เข้าเลยเฮียถึกชิบหาย นี่ไงล่ะรู้สึกดีรู้สึกดีขอแทงหน่อย9 บาท ศูนย์ดาวยังไม่ค่อยเก่งแต่คือ มันก็ช่วยแชร์ damage มันทำให้ปาร์ตี้ตายยากอ่ะ เดี๋ยวข้าจะขอแทงแล้วครับมาจูล่งไม่น่ารอดแล้วมั้งโดนเตียวเลี้ยวตีตายมั้งนั่นน่ะ นี่ครับเตียวเลี้ยว100,000ครับเนื่องจากว่ามี buff ของ มารจูล่งด้วยนะยิ่งแรงมากเอาอีกสักชั้นหนึ่งแล้วกัน โอ้โหเตียวเลี้ยวเปิดก่อนครับเอาไปก่อน100,000กวนอูหายไป 70% แล้วมาถึงแล้วเจอกวนอูโอ้โหกวนอูยังเบาอยู่อะไรเนี่ยนี่โอ้โห นี่ครับเตียวเลี้ยวนี่ครับจูล่งปลาหอก50,000ครับนี่ครับ นี่หายไป1แล้วครับ อะไรกวนอูโอ้ยเจ็บสยองเลย ผมเบ้งชุบอีกแล้ว นี่ครับ นี่ครับกวนอูตื่นมาทำไมกวนอูมาอีกแล้วเหรอนี่ไง buff ได้ครับเวลาโดนตีจะได้ buff ศึกมังกรนะครับมันจะ stack ไปเรื่อยๆตัวมารจูลงพอ stack เยอะๆนี่แทงแรงมากแทงดีหายอ่ะ นี่ครับเตียวเลี้ยวแทงที100,000ครับ ข้าจะพุ่งมาแล้วทุกคนรอข้าก่อน นี่ครับผมไม่ทันกินแล้วเตียวเลี้ยวบอก <laughs> อย่างที่บอกครับคือถ้าเราจะเทียบจริงๆมันต้องไปเทียบสเปคตัวที่ ดาวพอๆกันนะแต่คือเตียวเลี้ยวมีไป3ดาวแล้วไง3ดาวมันโหดนะเตียวเลี้ยว อ้าวได้ป้ายปาดครับโอ้โหดีเลยครับขอไปเปิดเล่นแล้วกัน แต่ว่าตอนนี้หมีเปิดหมีเน้นในนี่ก่อนนะหมีเน้นตัวธรรมดาก่อน หมีจะทำตัวไหนวะหมีลืมแล้ววะ เขาทูไม่มีซ้ำครับอีกิมก็ไม่มีซ้ำเลยไปต่อไม่ได้ จีเจินมีซ้ำนะ คงต้องทำเตียวหุยแล้วแหละเตียวหุยซ้ำเยอะมากนะครับไม่มีทางเลือก อ่ะเอาเป็นว่าเผื่อคลิปนี้มีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นแล้วกันนะครับสำหรับคนที่กำลังระลึกว่ากำลังคิดอยู่จะทำมารจูล่งก็จริงๆศูนย์ดาวก็เก่งมากแล้วเหมือนคิดซะว่าศูนย์ดาวเอามาเป็นแทงก็ได้มาแชร์ damage แล้วก็มี buff โจมตีให้เพื่อนๆนะครับแต่คืออย่างที่บอกค่าเอามาใช้ช่วงนี้ศูนย์ดาวเล่นได้ แต่ถ้าเกิดมีคิดว่าผ่านไปสัก2 อาทิตย์แล้วอะตอนที่ตัวธรรมดาไป3ดาว5ดาวกันหมดนี่แล้วมารจูล่งก็คงไม่ได้ใช้แล้วแหละถ้าศูนย์ดาวนะ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆที่คิดว่ากะว่าจะเล่นแบบชั้นเปอยากเป็นอันดับ1ใช่ไหม มันปั้นถ้าเกิดมีงบสัก 2-3 หมื่นมีแนะนำให้ลงแต่มารจูล่งตัวเดียวครับแล้วเพื่อนๆจะได้ทั้งแทงทั้ง damage และแรงมากตัวเดียวจบเลยสำหรับมารจูล่งนะครับแต่อย่างที่บอกคือเล่นใช้งานจริงต้อง1ดาวขึ้นไปนะ1ดาว1ดาวก็เก่งพอๆกับตัว3ดาวธรรมดาประมาณนี้นะครับ ขอให้คนเล่นเกม Super 3 Kok Awakening อย่างมีความสุขนะเผื่อใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับมารจูล่งก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้หรือว่าอยากให้มีรีวิวตัวละครตัวไหนก็บอกได้ครับยินดีให้อย่างจะเอาเตียวเลี้ยวไหม เตียวเลี้ยวแม่งโหดมากเลยตอนนี้
何苦
แทงทีคือแบบไส้แตกอ่ะ อีกตัวละครหนึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆอยากปั่นหอง่ายๆใช่ไหมส่วนใหญ่เขานิยมกำเหล่งกันมันเผาแรงข้างหน้านี่ผะข้างหน้านี่เละเลยที่มีเห็นเขาเล่นอันดับ1กันนะ แต่กำเหล่งผีมีตัวเดียว ก็เลยยังไม่ปั้นนะครับแต่ถ้าใครอยากให้รีวิวอะไรบอกได้ครับเดี๋ยวจัดให้ได้นะแล้วเจอกันนะครับ รู้สึกดี